สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชม นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน คลิปนี้ช่องคนหาเหรียญ ชาแนล จะมาให้ข้อมูลเหรียญที่ทางช่องของเราจัดเก็บ สี่เหรียญนี้ เรามีเป็นจำนวนมากนะครับ แต่ทำไมเราไม่อยากขาย คลิปนี้ทางช่องของเราก็มีข้อมูลมาฝากมาแนะนำนะครับ อันดับแรกนะครับก็จะให้ข้อมูลเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าก่อน เป็นเหรียญมีเรือนะครับ เหรียญนี้หลายๆช่องเขาเรียกกัน หรือว่านักสะสมในวงการเหรียญเขาเรียกกันเหรียญเนื้อเกินมีเรือ แต่ทางช่องของเราไม่ได้เรียกอย่างนั้น ทางช่องของเราเรียกเหรียญมีเรือ เนื่องจากว่ามันมีตำหนิอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เหรียญนี้มันก็สามารถเกิดขึ้นได้ในสามปีพศสี่ปีพศนะครับ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าจะเป็นหลักเลย ลองก็ห้าสิบเอ็ดลองลงไปอีกก็สามสิบเจ็ดที่สุดท้ายเลยก็คือห้าสิบนะครับ จะมีเรือลำเล็กลำน้อยแตกต่างกันไปนะครับ ก็มาดูเหรียญที่สองนะครับ เหรียญนี้ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ราคาบางช่องก็ว่ายี่สิบบาท บางช่องก็ว่ายี่สิบห้าบาท บางช่องก็ว่าสามสิบบาท ราคาที่เขารับซื้อนะครับ แต่ช่องของเราไม่ได้รับซื้อ ช่องของเราจะขาย แต่ราคาที่รับซื้อมันต่ำเกินไป เขาซื้อไปแล้วเขาก็ไปขายได้กำไร เยอะแยะ นะครับ ก็เข้าใจว่า เขาเอาเปรียบเรามากจนเกินไป เขาเอาไปขายได้เหรียญละ หกสิบเจ็ดสิบ บาท หรือว่า หนึ่งร้อย บาทเลยก็ ก็ ก็ได้ นะครับ แต่เขามาซื้อเรา ยี่สิบ บาท ต่ำสุด เราก็เลยไม่ได้ขาย เก็บไว้รอราคา นะครับ สองเหรียญนี้ ถ้าเราขาย เราจะขายเหรียญละ สามสิบ บาท นะครับ เหรียญละ สามสิบ บาท สองเหรียญก็ หกสิบ บาท นะครับ ต่อมานะครับ มาอีกปีพศหนึ่ง ซึ่ง ราคาที่ แย่มาก นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หายาก ซื้อถูก จะขายก็เสียดาย ก็ได้แต่เก็บ นะครับ ได้แต่เก็บ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็มาอีกปีพศหนึ่ง เหมือนกัน กับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หายาก เขาซื้อราคาถูก ไม่อยากขายก็ได้แต่เก็บ สองเหรียญนี้ถ้าได้เหรียญละ สามสิบ บาท ก็น่าขาย ก็ฝากบอกท่านผู้ชมนะครับ ถ้ามีแบบนี้สี่เหรียญนี้ สี่เหรียญนี้ให้ ขาย หนึ่งร้อย ยี่สิบ บาท นะครับ ถ้าเขาเอาไปขาย ได้ สี่ร้อย ก็เรื่องของเขา นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ